วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ แปดสิบเอ็ด และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเกิดใหม่ เมื่อเห็นคุณสมบัติจริงอย่างทะลุปรุโปร่ง จึงบรรลุถึงสภาวะเป็นอริยะได้เอง คัมภีร์เต้าเต๋อจิงทั้งเล่ม อธิบายข้อเท็จจริงของธรรมชาติ สังคมและชีวิต ข้อเท็จจริงคือ การดำรงอยู่ทางภววิสัย ไม่ว่าเราจะยอมรับหรือไม่ เข้าใจหรือเปล่า ข้อเท็จจริงได้ดำรงอยู่นานแล้ว ก่อนจะมีมนุษย์เสียอีก เราสามารถถือเอาคัมภีร์เต้าเต๋อจิง เป็นเรือสำรวจข้อเท็จจริง อาศัยคัมภีร์ก้าวผ่านกาลเทศะ และรูปการจิตสำนึก มุ่งไปสู่ต้นกำเนิดของเต๋า ซึ่งเป็นปลายทางโดยตรง บทนี้เป็นบทสุดท้ายของคัมภีร์เต้าเต๋อจิง ในนี้มีข้อความเตือนสติสามประการ ประการแรกคือ คำพูดเชื่อถือได้อาจจะไม่สวยหรู คำสวยหรูไม่แน่ว่าจะเชื่อถือได้ คนดีไม่แก้ต่าง คนแก้ต่างไม่แน่ว่าเป็นคนดี ผู้รู้จริงใช่จะรู้มากหลายด้าน ผู้รู้มากหลายด้านไม่แน่ว่ารู้จริง หัวใจสำคัญของข้อความนี้คือคำว่า จริง เมื่อเห็นคุณสมบัติแท้จริงได้อย่างทะลุปรุโปร่ง จึงบรรลุถึงสภาวะอริยะได้เอง คำพูดเชื่อถือได้อาจจะไม่สวยหรู คำสวยหรูไม่แน่ว่าจะเชื่อถือได้ กล่าวสำหรับการพูดคุยแล้ว การพูดเก่งเป็นน้ำไหลไฟดับ มีความไพเราะน่าฟังนั้นคือเทคนิค การพูดที่มีสัจจะและมีสาระคือเต๋า ในชีวิตคนเรา การร่างคำพูดนั้นไม่ยาก แต่สามารถเข้าใจเต๋า รู้แจ้งเต๋า และบรรลุเต๋าจากคำพูดนั้นยาก เดิมทีถ้อยคำภาษา คือประตูสู่ความเข้าใจเต๋า บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องมีกำลังทรัพย์ ก็สามารถช่วยผู้คนให้หลุดพ้นจากความยากจนได้ แต่หากพบเห็นคนที่กำลังหลง แล้วกล่าวเตือนสติเขาสักหน่อย พบคนตกอยู่ในภาวะวิกฤต แล้วบอกกล่าวเขาเพื่อความเป็นธรรม ก็ถือเป็นคุณงามความดีที่ประเมินค่าไม่ได้ คนดีไม่แก้ต่าง คนแก้ต่างไม่แน่ว่าเป็นคนดี สำหรับการโต้ตอบแล้ว การคุยจ้อเป็นน้ำไหลไฟดับ มีคารมคมคายในการโต้เถียง คือเทคนิค ส่วนการมีคารมคมคายดุจซื่อๆ อบอ้อมอารี ใจกว้าง และให้อภัยได้ คือเต๋า ผู้ที่ฝึกฝนตนเองและมีคุณธรรม สามารถเข้าใจถึงแก่นแท้และความเป็นจริงของคำพูดได้อย่างลึกซึ้ง เข้าใจศีลธรรมและสัจธรรมอย่างถ่องแท้ และผู้ที่ปฏิบัติตามเต๋าอย่างนอบน้อม เรียกได้ว่าหาได้ยากยิ่ง ในการปฏิบัติตนและจัดการปัญหา การพูดคือการแสดงออกอย่างหนึ่ง แต่การไม่พูดคือการแสดงท่าที ผู้มีความดีสูงสุดสามารถไม่แก้ต่างได้ เพราะการรับรู้ประสานกับการปฏิบัติเป็นหนึ่งเดียว จึงไม่มีสิ่งที่ต้องละอาย เป็นเพราะได้เห็นคุณสมบัติที่แท้จริงอย่างทะลุปรุโปร่ง จึงไร้ความกลัว ดังนั้นจึงสงบนิ่ง มีความอบอ้อมอารี ใจกว้าง และให้ความอบอุ่น ผู้รู้จริงใช่จะรู้มากหลายด้าน ผู้รู้มากหลายด้านไม่แน่ว่ารู้จริง สำหรับการปกครองแล้ว การมีความรู้มากและกว้างขวาง หรืออ่านตำรามามากมายคือเทคนิค ส่วนการมุ่งมั่นปฏิบัติ รักษาความเป็นหนึ่ง และยืนหยัดเป็นเวลายาวนาน คือเต๋า ขณะเดียวกัน นี่เป็นการเตือนคนรุ่นหลังอีกด้วยว่า อย่าโอ้อวดคำพูดสวยหรู ด้วยความรู้และสติปัญญาอันตื้นเขิน อย่าใช้ความเคยชินที่เลวทรามและโง่เขลาแสดงความเย่อหยิ่งกับผู้คน หากเป็นเช่นนี้ไม่มีประโยชน์ต่อทั้งโลกและตนเอง คุณธรรมหนาแน่นแฝงไว้ด้วยความสูงส่ง เต๋าที่ยิ่งใหญ่เรียบง่ายที่สุด รักษาเต๋าและความเป็นหนึ่ง เมื่อมีความเรียบง่ายจนถึงที่สุดแล้ว จึงเป็นความลึกซึ้ง เมื่อลึกซึ้งถึงที่สุดแล้ว จึงเป็นความเรียบง่าย ในความเป็นจริง เทคนิคไม่มีการแบ่งแยกว่าดีหรือเลว สิ่งสำคัญคือต้องดูว่ามีเต๋าค้ำจุนหรือไม่ หากภายในมีเต๋า เทคนิคสามารถเกิดได้เอง และงานสำเร็จเองได้ หากภายในไร้เต๋า เทคนิคจะถูกจำกัด การงานจะมีอุปสรรค ดังนั้น การกุมสิ่งที่เป็นเปลือกนอก มิสู้แสวงหาสิ่งที่อยู่ภายใน การให้ความสำคัญสิ่งที่อยู่เฉพาะหน้า มิสู้กุมสิ่งที่ระยะยาว เมื่อเห็นคุณสมบัติที่แท้จริงได้อย่างทะลุปรุโปร่ง จึงบรรลุถึงสภาวะเป็นอริยะได้เอง จากนั้นใช้เต๋าในดวงจิตประยุกต์ใช้เทคนิคของชีวิตให้ดี และวิวัฒนาการเป็นความจริง ความดี และความงามที่แท้จริง ชีวิตชาติหนึ่ง หากติดอยู่กับภาพปรากฏภายนอก ย่อมเสียใจกับชะตาชีวิต ทันทีที่หวนคืนสู่กมลสันดานอันบริสุทธิ์ผุดผ่อง จึงสัมผัสได้ถึงความน่ารักของชีวิต และความล้ำค่าของประสบการณ์ เมื่อคนเรามีการเปรียบเทียบเช่นนี้ได้ กามารมณ์ในทางโลกจึงสลายไปอย่างช้าๆ เมื่อคนเราเคารพและคุยเรื่องเต๋าได้ สภาวะของปราชญ์เมธีจะมาถึงทันที ดังนั้นไม่ต้องแสวงหาความหรูหราที่ภายนอก ให้ถือความจริงเป็นพื้นฐาน เมื่อเห็นคุณสมบัติที่แท้จริงอย่างทะลุปรุโปร่ง จึงบรรลุถึงสภาวะของอริยะได้เอง อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เผยแพร่วันที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า